ครับ สวัสดีครับ ท่านอยู่ในช่องช่างต้อม modify นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปลี่ยน เทอร์โมฟิวส์ ของพัดลม ในคลิป ครั้งก่อนนะครับ ที่ตรวจเช็ค เจ้าพัดลม ผนัง ของมิตซูบิชิ ก็ตรวจเจอ เทอร์โมฟิวส์ขาด ก็วันนี้เราจะมารื้อ ตัวนี้กัน แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ เช็ค ตัว C ด้วย ว่าค่า C ยังใช้ได้ไหม แล้วก็ เติมน้ำมัน บูท เช็คบูทเช็คอะไร ให้ครบวงจรไปเลย ก็คือเราแกะออกมาก็ไล่ให้ครบวงจรไปเลย มาเริ่มกันเลย ก็ก่อนแกะฝาหลังเนี่ยเราถอดตัวนี้ก่อนครับ ถอดสลักตัวล็อกใบพัดก่อน หาขอนไม้มา ก็ใช้ตะปู เบอร์2เนี่ยมันจะ เท่ากันกับตัวสลัก ก็ตอกออกเลย นะ เห็นไหมครับ เหล็ก ร้อยถอดสลักออกเรียบร้อย ก็เนี่ยสังเกตเลยครับ เราเคาะตัวนี้ออก ค่อยๆเคาะออก หลุดละนิดเดียวก็หลุดเลย สายเนี่ยดันสายตัวนี้ลงรู แล้วก็ลงแล้วก็ ค่อยไล่ออกมา ลงให้สุด เสร็จแล้วเราถอดแกนตัวนี้ได้เลย ก่อนจะถอดแกนเราเช็คตัวนี้ก่อน มีคราบฝุ่นคราบอะไรไหม ก็ผ้าทำความสะอาดก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปโดนตัวบูทด้านใน เดี๋ยวจะเป็นรอย ในอนาคต ก็ดึงบูทมันออกมาเลยครับ ดึงบูทออกมาเลย ดูร่องบูทเนี่ยครับ เนี่ยจากนี่ถึงนี่ตัวเนี้ยตัวเป็นตัว ที่อยู่ ระหว่างบูทของมัน เนี่ยช่วงนี้ครับนี่หนึ่งช่วงอ่ะนี่บูทหน้า นี่บูทหลัง ลูบดูเลย ไม่มีสะดุด โอ้สุดยอดของเขาเลยมิตซูบิชิ แล้วดูอะไรต่อ ดูแผ่นไมล่ามีไหม เนี่ยมีแผ่นไมล่าครับ มีแผ่นอะไรอีก แผ่นไมล่า2ตัว อันนี้เป็นน่าจะเป็นซีล เป็นลูกยาง ยอมออก น่าจะแข็งแล้ว บางทีพัดลมมิตซูบิชิเนี่ยเขาจะดังตัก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 เนี่ยนะฮะ เนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่เขาดัง ก็ตัวซีลยางนี่หมดสภาพ ตัวด้านใน แกะยากหน่อย แกะยากก็ต้องแกะ มีแผ่นไมล่ามี2แผ่น ออกแล้วครับ กดดู ยังนิ่มอยู่เลยสุดยอดเลย ยังนิ่มอยู่เลยใช้ได้ครับ ไม่ต้องเปลี่ยน ครั้งนี้สิ โอ้เหมือนกันเลยครับยังนิ่มอยู่เลย ไม่ต้องเปลี่ยนครับ โอเค เปลี่ยนตัวนี้กันก่อนดีกว่า เจ้า เทอร์โมฟิว คลิปก่อนนู้นที่ได้วัดไปแล้วมันขาด มีผู้ช่วยมาละ ตั้งโอห์มครับ ย่านโอห์ม วัดเลย เงียบกิ๊บ ขาดละ ดูตัวใหม่ อันนี้ของมิซูก็จะเป็นเหมือน อะไรวะเนี่ย เนี่ยกลมๆเหมือนหม้อหุงข้าวเลยหม้อหุงข้าวก็เป็นอย่างนี้ครับ แต่ของ ไปได้ของ ฮาตาริมา เขาจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้อยู่ค่าอยู่ที่ ดูค่าก่อน ต้องตัดออกเลยครับ เดี๋ยวลองวัดก่อน น่าจะ145นะ แต่ของฮาตารินี่เขา135ใส่ด้วยกันค่ายครับก็ใส่ลักษณะเนี้ย ก็มาแปะเข้าลักษณะนี้เลยเนี่ย นอน เข้าไป โค้งนิดนึง เนี่ยเข้าลักษณะนี้ก็ได้หมดแล้ว แล้วก็เอา cable tie รัดเลย ก็เดี๋ยวจะตัดตัวนี้ออกก่อน เดี๋ยวค่อยตัด ให้มันสั้นๆนะครับเผื่อหางมันไว้เลย เราไม่ต้องไปยุ่งกับพวกนี้ มองยาก ตัวก็เล็ก2 แอมป์ 2 แอมป์ 145มองยากมองไม่เห็น ผ่าน วัดตัวนี้ เช็คก่อน ของใหม่ก็ต้องเช็คครับ เป๊ะ โอเคใช้ได้ ก็เดี๋ยว จัดวางตำแหน่งก็วางข้างบนนี้ก็ได้ครับของเก่าเขาก็วางข้างบนนี้ เราก็หาที่วางตำแหน่ง ของเขา เสร็จแล้วมันจะได้ตำแหน่งไหน นี่ได้อย่างนี้ เสร็จแล้วเรารัด cable tie เลย cable tie มานี่ มีรูออกไหมเนี่ย สุดยอดเลย สุดยอดการทำพัดลม การรัดเนี่ยให้ตัวหัวเนี่ยมันอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ รัดไปก่อน แปะไว้ เนี่ยแค่แปะแค่นี้ก็ ช่วงที่มันร้อนมันก็ร้อนมากๆก็เหมือนมันคล้ายๆว่า น้ำมันมันแห้ง มันก็จะเกิดความร้อนที่ขดลวด ก็จะขาดได้ ตอนนี้ก็ มาร์กตำแหน่งแล้วก็ตัดได้เลย เยื้องๆกันหน่อย เยื้องๆกันนิดนึง ของเก่าเขาไม่ได้รัด ใช้ในการร้อยเชือกเอา เชือกก็โอ้โหร้อยยาก ทำได้สุดยอดเลยมิซู ตัดเผื่อไว้สักครึ่งเซนนะครับ เยื้องๆกันสักครึ่งเซน ใส่ ยาประสานหน่อย แตะเข้าไป แตะตะกัวเลยครับ นิดเดียวก็อยู่แล้วก็ บักกรีเลย ก็จัดสายให้เรียบร้อย ให้ไปโดนขดลวดก็พอครับเพราะว่าข้างบนมีแผ่นไมล่ากันไว้อีก ข้างล่าง รอบๆนี้ก็จะเป็น ขดลวดก็จะให้โดนกันก็เช็คอีกทีครับ เราเช็คก็คือเราให้เลยของที่เราอันนี้จุดเชื่อม ทั้งสองจุด จุดเชื่อมนะครับ ดัง อันนี้เลยจุดเชื่อมมา ดัง ก็แสดงว่าจุดเชื่อมตัวนี้ ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้นะครับจุดเชื่อมฝั่งโน้น มาอยู่ฝั่งนี้ก็นี่จุดเชื่อม ก็เลยจุดเชื่อม มาจุดนี้เลย โอเคครับจบแล้วครับเนี่ย เชื่อมเรียบร้อย ก็เดี๋ยวประกอบเลย ก่อนประกอบเนี่ยเช็คตัวนี้ก่อน เช็คทีเดียว ตัวนี้ผมอยากให้เช็คไอ้นี่ครับ ตัว C พัดลมเนี่ย ตัวนี้ตัดออกเลย ต้องตัดออกข้างหนึ่ง ตัดให้มันโผล่นิดเดียว เดี๋ยวเราจะเอาจุดตัวนี้อะไรมาเป็นตัวเชื่อม ตัดออกข้างหนึ่งครับ ออกนิดเดียว ออกสายนิดเดียว เราจะวัดค่ากัน แกะแล้วก็เช็คระบบให้หมดเลย ขอวัดค่าก่อน ตัวนี้ก็ตั้งย่านไมโคร ครับเห็นตัว N กับตัว F ไหมครับ นั่นแหละย่านไมโครวัดดู ของมิตซูบิชินี่เขาจะอยู่ที่ 1.5 ไมโครฟารัด ต้องแกะออกข้างนึงนะครับ แล้วก็วัดที่2ขั้วได้เลย เอานี่มาชนเอาถือไว้ ดูก่อน เอาลงหน่อยลูก มองไม่เห็นจอมองไม่เห็นถือไว้นะ จะได้กี่ไมโคร 1.43 1.43 ไมโครฟารัด <coughs> ก็ เรียกว่าบวกลบ 5% 1.5 บวกลบ 5% ได้เท่าไหร่ อ๋อลองคิดกันดู <laughs> ตัวนี้ก็ยังโอเคอยู่ครับ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็ เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลย แต่เนี่ยของแท้ก็คือโอ้โหใช้ได้สุดยอดมาก สีเริ่มแห้งเพราะว่า น่าจะมีสาเหตุมาจาก ตัวนี้ที่ผมรื้อช่วงแรกอะมดเยอะมาก มดเข้าไปช็อตหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวเชื่อมตัวนี้เลย ได้ 1.43 เชื่อมเข้าที่เดิมครับ น่าจะเป็นตะกั่วแข็ง ต้องใช้ตะกั่วเราล่อก่อน เรียบร้อยครับ ประกอบกันเลย ทีนี้อาจจะยาวหน่อย ก็จะได้รู้ว่า ใช้ได้ เปลี่ยนแล้วใช้ได้กันหรือเปล่า เดี๋ยวผมเติมน้ำมันก่อน
ตังทำไมนั่งอย่างนั้น
อันนี้ก็
ปวดขี้
เช็คให้ ระบบ เช็คไล่ระบบทีเดียวเลย ก็หยอดน้ำมันเข้าไปตาม ไอ้นี่เลยครับ เติมน้ำมัน น้ำมันนี่ต้องเติมนะครับ ก็เหมือนการบำรุงรักษาแหละ ค่อยๆหยดลงไป ตรงไหนที่มันเลยขอบๆก็เช็ดออก ให้มันอยู่ในเบ้า เติมทั้งสองฝั่ง เอาแค่ชุ่มๆ ไม่ถึงกระช่ำ ก็ใส่นี่เลยครับ ตัวแกน เช็ดหน่อยเติม น้ำมันหยอดนิดนึง ยัดตัวนี้ลงไป ก็หยอดด้านหลัง แล้วก็เล็ง นี่2ขีดหาฝั่งที่เป็น2ขีดเหมือนกัน นี่ครับ นี่ก็เริ่มดันขึ้นนิดๆ เชื่อมอยู่ไหม โอเคอยู่ เข้าไป จับสายด้วย สายค่อยๆดึง ตัว2ขีดมันจะเข้าที่เดิม ค้อนตบตูดนิดนึง ถ้ามันไม่ตรงกันก็ใช้ครีมบีบหัวน็อตเนี่ย บีบตรงนี้ ตัวที่จะขันน็อตเนี่ย มันก็จะเท่ากัน นี่ล็อกน็อตเลยครับเดี๋ยวเราลองกันเลย ถ้าอยากให้มันแรง ก็เปลี่ยนตัวนี้ อาจจะ แตกต่างกันนิดเดียว 1.43 กับ 1.5 1.43 กับ 1.5 ต่างกันไม่มากเท่าไหร่ เรียกว่ายังพอรับได้ แต่ของผมเนี่ยผมว่าผมจะเปลี่ยนทิ้งเลย เปลี่ยนใช้ตัวใหม่ไปเลยดีกว่า มาลองกันดีกว่า จะหมูหรือจะ ยกซ้ายยกขวา มัดไว้ ได้รู้หมุนไหมเนี่ยโอ้ลื่นน้ำมัน มัดตรงนี้ดีกว่า ลองเสียบปลั๊กดูครับ สวิตช์ ก็ลองเดี๋ยวลองดึงกัน เป็นยังไง โอ้โห ตัดให้มันสั้นก่อนดีกว่า เสียงอะไรแป๊ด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  นี่ อะไรนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆลูก ยอดครับเรียบร้อยครับติดเรียบร้อย ดึงอันนี้ดู น่ครบ3เบอร์ ปิด เบอร์1โอ้มองไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เบอร์2เบอร์3เร็วมากครับ กล้องจับไม่ทันครับ ปิดครับโอ้โหเรียบร้อยครับคลิปนี้ยาวไป ก็เขาเรียกว่า เอาให้ครบไหนๆก็ถอดแล้วก็ ถอดแล้วต้องซ่อมบำรุง ซ่อมบำรุงก็มีเติมน้ำมันบูทเช็คบูท เช็คแผ่นไมล่า เช็คลูกยาง แล้วก็เช็คอะไรอีก เช็ค ตัว C capacitor ตัวนี้ ก็เช็คให้ครบเลย โอเคครับคลิปนี้จบแล้วครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับ การรับชม ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปหน้า จะมีเทคนิค อะไรใหม่ๆมาฝากกันก็ติดตามกันชมนะครับ ครับขอบคุณครับช่างต้อม modify